ครับอยู่ที่ชิตวาคาไม้บางใหญ่นะครับวันนี้ของมาลงอีกแล้วนะครับสำหรับตัวบันไดไม้สักนะครับมีทั้งลูกตั้งลูกนอนนะครับตอนนี้ของที่มาลงเยอะที่สุดคือตัวบันไดหน้าสิบสองนิ้วยาวเมตรห้าสิบเซนตัวนี้นะครับไม้สักแก่ทุกเกรดนะครับตัวนี้เป็นเกรดแปรรูปนะครับไม้เนี่ยจะมีความสวยงามคืออายุไม้ตั้งแต่ห้าสิบปีขึ้นไปนะครับของมีจำนวนจำกัดนะครับเพิ่งมาลงเลยแล้วก็ท่านใดสนใจเนี่ยเข้ามาดูของก่อนได้จับจองก่อนได้นะครับเลยมีทั้งเมตรห้าสิบ หนึ่งเมตรยี่สิบเซนก็มีนะครับตอนนี้ของมาลงครบแล้วนะครับแล้วก็มีลูกตั้งด้วยนะครับท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะครับสำหรับบันไดนี่ชุดนี้ทั้งชุดเลยนะครับ สามารถมาซื้อมาจับจองก่อนได้นะครับตัวบันไดไม้สักนะครับเป็นไม้สักทองครับคัดเกรดแปรรูปนะครับตัวนี้นะครับจากชิตวาคาไม้นะครับราคาส่งจากโรงงานพร้อมมีบริการติดตั้งให้ด้วยและจัดส่งให้คุณอย่างทั่วไทยนะครับ ให้ดูก่อน ไม้เนี่ยจะมีความแก่นะครับตัวไม้เนี่ยลวดลายสวยงามทุกแผ่นนะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับเข้ามาดูที่ชิตวาคาไม้นะครับบางใหญ่นะครับโทรเข้ามาก่อนที่เบอร์ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สอง สี่หรือว่าทางไลน์ครับ S I S T W W O O D นะครับผมยินดีบริการนะครับขอบคุณมากสวัสดีครับ